สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้เอาใจคนชอบของทอดนะคะ เราเคยได้ทานแต่เฟรนช์ฟรายนะคะ วันนี้เราจะมาทำแครอททอดนะคะ ง่ายมากค่ะ แค่เราหั่นแครอทนะคะ แล้วก็เอาลงไปทอดค่ะ ลี่ชอบใช้น้ำมันใส่หม้อเล็กๆนะคะ แล้วเราก็จะทอดได้เยอะมากค่ะ ใส่เข้าไปเยอะๆเลยค่ะ แต่ถ้าเราใส่กระทะเราจะทอดได้แค่ทีละนิดนะคะ นี่ค่ะ หลังจากเสร็จนะคะ เราก็เติมคนอร์ไปนิดนึงค่ะ ไม่ต้องใส่อะไรเลยค่ะ แค่คนอร์เอง คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ถือว่าเสร็จค่ะ รับประทานได้เลย ใส่กระดาษซับความมันนะคะ ถ้าใครชอบก็ลองทำทานดูค่ะ รับรองว่าทานไม่หยุดแน่นอนเลยค่ะ เพราะมันหอมแครอทมาก วิดีโอสั้นๆวันนี้จบแล้วนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้า อย่าลืมติดตามลี่ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ